สวัสดีค่ะ ทุกท่านทาง YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ หวานยังอยู่กับเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ก็นำเอาไฮไลท์นะคะ ที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ซึ่งมันเป็นไฮไลท์ที่อยู่ในนิยายต้นฉบับนะคะสำหรับประเด็นใน episode นี้หวานขอพูดถึงองค์ชาย3หน่อยค่ะ องค์ชาย3นะคะ ก็ในนิยายต้นฉบับคือเขาเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ใจแลกใจกับหลิงปู้อีเลยละค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ พูดได้ว่าในความคิดขององค์ชาย3เนี่ยเกือบไปค่ะ เกือบที่จะแบบว่าเป็นแนววายอย่างที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาในแฟนเพจคุยกันกับแอดหวานนั่นแหละนะคะ <laughs> ก็คือเขาไม่สนใจผู้หญิงอะเอาจริงๆ แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้หลิงปู้อีนะคะ แต่งงานกับเฉิงเส้าชางเลยสำหรับองค์ชาย3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกัน ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลนะคะ องค์ชาย3เป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็สายตาของเขาก็คือมองถึงแค่ประโยชน์ของหลิงปู้อีเท่านั้นเองค่ะ ในช่วงเด็กๆนะคะ ตอนที่หลิงปู้อีเข้าวังไปในครั้งแรกเลยเนี่ย ก็มีผู้คนมากมายในวังนะคะ ก็ตามธรรมเนียมค่ะ ดูถูกเขานั่นแหละ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีเด็กๆตอนนั้น แล้วก็มีพวกแบบสนมนางกำนันที่แบบว่าเด็กคนนี้เงียบจังเลย ครอบครัวไม่มี ครอบครัวแตกอะไรอย่างนี้นะคะ พวกเขาก็มารังแกหลิงปู้อีค่ะ หลิงปู้อีก็เลยแยกตัวนะคะ ชอบอยู่โดดเดี่ยว แล้วก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากฮ่องเต้ด้วย ก็คือเขาก็ไม่พูดอะไรนะคะ ดังนั้นเขาจึงมักจะหลีกเลี่ยงค่ะ หลีกเลี่ยงที่จะพบเจอใครในวังนะคะ ไม่มีเพื่อนเลยเอาง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะ หลิงปู้อีบังเอิญค่ะ ตกลงไปในน้ำในฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เขาก็คงจะต้องตายในที่สุดแน่เลย แต่โชคดีที่องค์ชาย3นะคะ มาช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำ จากนั้นนะคะ เขาสองคนก็กลายเป็นเพื่อนกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้เลยนะคะ <laughs> องค์ชาย3กับหลิงปู้อีสนิทสนมกันเรียกได้ว่าเกินไปเลยค่ะในสมัยเด็กๆนะคะ แล้วก็คือทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนประเภทที่ใจแลกใจมีหัวใจผูกพันเป็นเพื่อนรักกันมากๆค่ะ ต่อมาเมื่อทั้งคู่โตขึ้นมานะคะ แม้ว่าคำเรียกในคำขึ้นหน้าเนี่ยจะต่างกันไปตามตำแหน่งเนี่ย แต่ว่าหัวใจของทั้งสองคนนะคะ ท่านชายทั้งสองคนนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ โดยเฉพาะองค์ชาย3ก็จะให้ความไว้วางใจหลิงปู้อีเป็นอย่างมากนะคะ หลิงปู้อีก็เช่นเดียวกัน แต่สำหรับองค์รัชทายาทนั้นนะคะ เขาก็คิดว่าหลิงปู้อีเนี่ยอยู่ ในข้างของเขา คือเข้าข้างรัชทายาท เข้าข้างเขา นี่คือสิ่งที่รัชทายาทคิดนะคะ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรัชทายาทเนี่ยหลิงปู้อีก็จะยืนเคียงข้างเขา อันนี้เป็นสิ่งที่องค์รัชทายาทณปัจจุบันนะคะ คิดอย่างนั้นค่ะ แต่ในทางกลับกันแล้วนะคะ จริงๆแล้วองค์ชาย3เนี่ยรู้จักอุปนิสัยของหลิงปู้อีเป็นอย่างดี เพราะว่าพวกเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกัน แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกันมาตามธรรมชาตินานแล้วนะคะ ด้วยความชอบธรรมในหัวใจของหลิงปู้อีเนี่ยหลิงปู้อีจะไม่ยอมทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อบ้านเมืองเป็นอันขาดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลิงปู้อีกับองค์ชายสามเขาก็ได้วางแผนด้วยกันมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะว่าจะต้องปลดนะคะรัชทายาทลงให้ได้เพราะว่ารัชทายาทเนี่ยก็คือเปล่าประโยชน์ไม่มีประโยชน์ต่อแคว้นนั่นเองค่ะองค์ชายสามจริงๆแล้วเขาสนิทกับหลิงปู้อีมากกว่าน้องชายแท้ๆของเขาอีกนะคะแล้วในใจขององค์ชายสามเนี่ยมีเพียงหลิงปู้อีเท่านั้นที่เป็นเพื่อนของเขาองค์ชายสามมีเพื่อนคนเดียวเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้น <laughs> ผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบนะคะองค์ชายสามจะไม่ได้ยินเรื่องการที่องค์ชายสามมีสนมหรือว่าแต่งพระชายาอะไรเลยนะคะจะเงียบมากเลยค่ะในความคิดขององค์ชายสามเนี่ยมีสตรีเพียงแค่2ประเภทเท่านั้นในใต้ล่านี้คือผู้ที่มีคุณธรรมแล้วก็ไร้คุณธรรมนะคะการได้แต่งงานกับภริยาย่อมต้องแต่งกับผู้ที่มีคุณธรรมค่ะแต่ว่านะคะเฉิงเส้าชางนางเอกของพวกเราเนี่ยชื่อเสียงนางเช้าโชค่ะไม่ใช่หญิงสาวที่มีคุณธรรมจริงๆนะคะอันนี้คือในสายตาของท่านองค์ชายสามก็ตั้งแต่แรกมาท่านก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะว่าคือองค์ชายสามคิดว่าเฉิงเส้าชางเนี่ยเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับหลิงปู้อีเลยนะคะแล้วก็คนที่เขาชอบคือเป็นผู้หญิงในไอดอลขององค์ชายสามก็คือท่านแม่ไงท่านแม่ของเฉิงเส้าชางนะคะเรียกได้ว่าในสายตาเขาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมเป็นผู้หญิงที่มีคุณธรรมเพราะฉะนั้น เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเซียวหยวนอีปฏิบัติแล้วก็มองลูกอย่างไรนะคะถึงแม้ว่าจะรักลูกแต่ก็ยังคิดว่าลูกยังดีไม่พอแล้วก็ชอบตำหนิก็เป็นประเภทเดียวกันกับองค์ชายสามนี่แหละค่ะก็องค์ชายสามนะคะก็อยากจะให้คือในสายตาของเขาเนี่ยหลิงปู้อีควรจะได้แต่งงานกับระดับนางฟ้านางสวรรค์เลยนะคะไม่ใช่แบบเฉิงเส้าชางที่เขาก็รู้สึกว่าไม่คู่ควรเลยกับหลิงปู้อีค่ะแล้วถ้าถามว่าในผู้หญิงในแคว้นในเมืองหลวงเนี่ยสามารถจะแต่งงานกับหลิงปู้อีได้ไหมคนไหนดีนะคะองค์ชายสามเขาก็จะประเมินได้ว่าข้าคิดว่าไม่มีใครคู่ควรกับหลิงปู้อีเลยค่ะ และองค์ชายสามนี่แหละนะคะที่ก็เป็นคนช่วยสนับสนุนลั่วจี้ทงด้วยเช่นกันในช่วงที่ลั่วจี้ทงกลับมาจากซีเป่ยแล้วขอไปอยู่กับหลิงปู้อีนะคะเพราะว่าองค์ชายสามเป็นห่วงหลิงปู้อีอยากให้มีคนไปดูแลนั่นเองก็เลยแบบช่วยทูลขอทางด้านฮ่องเต้ด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะแหมองค์ชายสามค่ะได้แบบว่ากระทำการที่ขัดใจคนอ่านนิยายนะคะแต่เราต้องเข้าใจเขามองในมุมของเขาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนรักนะคะเพื่อนสนิทของเขานู่นไปอยู่นู่นแล้วค่ะไปอยู่ชายแดนเพราะฉะนั้นเขารู้นิสัยของเพื่อนดีเพื่อนไม่มีทางที่จะรับใครเข้ามาอยู่ใกล้นะคะก็เลยให้อย่างน้อยมีลั่วจี้ธงไปช่วยดูแลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วต่อมานะคะพอ นางเอกของพวกเรารับมั่นหยวนเซินนี่โอ้โหองค์ชายสามค่ะในนิยายต้นฉบับเขาดีใจนะคะ <laughs> เขาดีใจแล้วแต่ว่าในช่วงแรกของการกลับมาของหลิงปู้อีนั่นน่ะคือเฉิงเส้าชางนางเอกของพวกเราแบบรับมั่นแต่ยังไม่ได้แต่งไงองค์ชายสามนี่แหละค่ะโอ้โหมีส่วนมากๆเลยนะคะที่แบบว่าโอ้ยไม่อยากให้กลับมาคืนดีไม่อยากให้หลิงปู้อีกับเฉิงเส้าชางมาคืนดีกันองค์ชายสามพูดแรงเหมือนกันนะคะกับนางเอกของพวกเราก็คือเขาก็พูดกับนางเอกว่ากับหยวนเซินด้วยนะคะว่าประมาณว่าข้าหวังว่าพวกเจ้าจะรีบแต่งงานกันเร็วๆนี้นะคะก็ตอนนั้นองค์ชายสามขึ้นเป็นรัชทายาทแล้วล่ะแล้วก็ไม่ควรที่จะมาทำร้ายหลิงปู้อีอีกต่อไปนะคะก็คือเป็นความรักขององค์ชายสามที่มีต่อหลิงปู้อีไงก็เลยพูดอย่างนี้กับนางเอกไปนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านไป5ปีเนี่ยนางเอกของพวกเราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นกลายเป็นผู้หญิงที่มีคุณธรรมมีความรู้แล้วก็มีเหตุผลมากๆแล้วนะคะแต่ว่าอคติขององค์ชายสามก็ยังมีต่อนางเอกของพวกเราอยู่บ้างนะคะเพราะว่าเขารู้ไงว่าคนที่สามารถทำให้หลิงปู้อีเจ็บปวดหัวใจได้แล้วก็แบบว่ามีบาดแผลเต็มไปหมดทั้งตัวยอมตายได้ให้กับผู้หญิงอ่ะก็มีผู้หญิงแค่คนเดียวก็คือเฉิงเส้าฉางนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นองค์ชายสามก็เลยอยากจะปกป้องหลิงปู้อีนะคะแต่รูปแบบที่เขาปกป้องเนี่ยมันก็คือมันก็ไปทำร้ายจิตใจของเพื่อนรักเช่นเดียวกันเพราะเพื่อนรักรักผู้หญิงคนนี้มากนั่นเองนะคะนางเอกเราสวยมากค่ะ ดังนั้นองค์ชายสามนะคะในช่วงหลังจาก5ปีที่ผ่านไปเนี่ยก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่เขาหวังว่าหลิงปู้อีจะสามารถเลิกลากับเฉิงเส้าชางได้อย่างหมดจดสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าองค์ชายสามพระองค์จะไม่ชอบคือพระองค์จะไม่ชอบเฉิงเส้าชางเนี่ยแต่เขาไม่เคยคัดค้านการแต่งงานของหลิงปู้อีนะคะเพียงแค่ขอให้หลิงปู้อีมั่นใจแล้วก็พูดออกไปเนี่ยคือเขายินดีที่จะทำตามความประสงค์ของหลิงปู้อีค่ะซึ่งก็ลักษณะนี้เป็นลักษณะเช่นเดียวกันกับท่านจักรพรรดิเหวินนั่นแหละนะคะคือในด้านหนึ่งเนี่ยฮ่องเต้ก็ไม่ชอบเฉิงเส้าชางเท่าไหร่ก็คิดว่าไม่เหมาะสมกับลูกชายคนนี้ของเขานะคะแต่ในทางกลับกันเขาก็ดีใจค่ะที่หลิงปู้อีจะมีครอบครัวแล้วแล้วก็ได้แต่งงานกับคนที่เขารักนะคะและนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทำไมองค์ชายสามก็จะไม่ค่อยชอบเฉิงเส้าชางสักเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าเกลียดไหมไม่เกลียดแต่ก็ไม่อยากให้แต่งกับหลิงปู้อีเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบมาทำร้ายจิตใจของหลิงปู้อีของเขานั่นเองค่ะ <laughs> เกือบจะวายแล้วนะคะสำหรับองค์ชายสามและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะแล้วก็เราจะเห็นหน้าตาอันตึงตึงขององค์ชายสามเวลาที่เขาพูดนะคะเหล่าเคของพวกเราพูดคุยกับหลิงปู้อีในละครนะคะซึ่งทุกท่านนะคะก็มีหลายๆท่านเลยเพื่อนๆในแฟนเพจก็มาคอมเมนต์ว่าโอ้ยแอดในละครน่ะเขาเป็นเพื่อนรักกันยังไงอ่ะมองไม่ออกเลยนะคะ เอาแน่ส่วนในนิยายต้นฉบับเขาเป็นเพื่อนรักกันใจแลกใจเลยนะคะแล้วก็ บอกได้เลยถ้าหลิงปู้อีเป็นผู้หญิงองค์ชายสามนะคะ ต้องไปขอหลิงปู้อีแต่งงานแน่ๆเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ